ปอดสวัสดีครับค่ำคืนวันเสาร์ที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเซาแธมป์ตันพบกับคริสตัล พาเลซบอลคู่นี้จะเตะกันที่สนามกีฬาเซนต์แมรี่สเตเดียมเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตรงเป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพียงแค่คลิกลิงก์ก็สามารถติดต่อแอดมินและเข้ากลุ่มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยสภาพความพร้อมของเซาแธมป์ตันทัพนักบุญทีมอันดับที่ สิบสาม ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกในตอนนี้นะครับไม่มีลุ้นอะไรในฤดูกาลนี้แล้วส่วนเรื่องการตกชั้นก็แทบจะหมดห่วงไปได้เลยเมื่อแต้มห่างทีมอันดับที่ สิบแปด ค่อนข้างเยอะพอสมควรทว่าฟอร์มการเล่นในช่วงหลังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่เลยนะครับลงเตะห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองเกมล่าสุดบุกไปเจ้ากับไบรตันด้วยสกอร์สองประตูสองความพร้อมสำหรับในการทำศึกนัดนี้นะครับจะช่วยใช้งานวาเลนติโน ลีฟาเมนโตนะครับฟูลแบ็กตัวเก่งที่บาดเจ็บจากเกมที่แล้วรวมทั้งอเล็กซ์แม็คคาที่นายทวารของทีมที่เดี้ยงก่อนหน้านี้อยู่แล้วส่วนตัวหลักคนอื่นๆพร้อมลงสนามคาดว่าราฟฮาเซนฮุสเทนกุนซือของทีมจะจัดทัพด้วยการใช้เชอาดัมกับอาร์มันโดโบยายืนเป็นคู่กองหน้านะครับล่าตะข่ายส่วนแดนกลางจะมีเจมส์วอร์ดพาวกัปตันทีมและโมฮัมเหม็ดเอลยูนูซี่เป็นตัวทำเกมขณะที่เกมรับนะครับยังคงมีคายวอลเกอร์ปีเตอร์และโมฮัมเหม็ดซาลิซูเป็นตัวยืนเซนเตอร์นะครับสภาพความพร้อมของคริสตัล พาเลซพลพรรคปราสาทเรือนแก้วเวลานี้อยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนนโอกาสที่จะอยู่รอดในลีกต่อไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวทว่ายังไงก็ต้องการสามแต้มเพื่อการันตีความปลอดภัยส่วนฟอร์มการเล่นในช่วงหลัง drop ลงไปพอสมควรนะครับลงเตะห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนัดล่าสุดทำได้แค่เสมอกับลีดในรังตัวเองนะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์สภาพทีมก่อนลงบุกฟาดแข้งในเกมนี้นะครับค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวจะขาดแค่นาธานเฟอร์กูสันคนเดียวเท่านั้นส่วนบรรดานักเตะตัวหลักคนอื่นๆไม่มีรายงานบาดเจ็บเพิ่มเติมแต่อย่างใดเกมนี้ปาทริกเวร่าน่าจะมาในแผน สี่ สาม สาม ด้วยการให้วิลฟรีดซาฮาชองฟิลิเป้มาเตต้าและมิเชลโอลิเช่เป็นสามประสานในแดนหน้าส่วนแดนกลางจะมีคอนเนอร์กาเลเกอร์เป็นตัวขับเคลื่อนเกมขณะที่แนวรับโยคิมเลิฟแอนเดอร์เซนและมาร์กูเอฮิยืนคู่เซนเตอร์ตามเดิมส่วนผลงานสามนัดล่าสุดของทั้งคู่ที่เคยพบกันบนเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับวันที่ สิบสอง กันยาปี สองพันยี่สิบ คริสตัล พาเลซชนะเซาแธมป์ตันด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นัดที่สองวันที่ สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เซาแธมป์ตันชนะคริสตัล พาเลซด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งและนัดที่สามวันที่ สิบหก ธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด คริสตัล พาเลซเสมอกับเซาแธมป์ตันด้วยสกอร์สองประตูต่อสองเจ้าถิ่นได้ลงเล่นในเกมนี้นะครับด้วยความไม่กดดันเท่าไหร่เลยแต่ว่าเกมนี้ต้องการชัยชนะเพื่อตอบแทนแฟนบอลส่วนทีมเยือนสถานการณ์ไม่ต่างกันบุกมาเล่นเกมนี้ก็ต้องการแต้มเพื่อความอุ่นใจในการลอดตกชั้นหากเปรียบเทียบศักยภาพทีมนะครับโดยรวมตัวนักเตะและฟอร์มการเล่นแล้วไม่ได้หนีจากกันสักเท่าไหร่เลยค่อนข้างสูสีด้วยกัน ซะด้วยซ้ำนะครับเซาแธมป์ตันได้เล่นในบ้านซึ่งมักจะทำผลงานได้ดีมาเจอกับคริสตัล พาเลซนะครับที่ช่วงนี้ drop ลงไปพอสมควร ดูแล้วไม่น่าจะต้านทานเกมรุกนะครับของเจ้าถิ่นที่มีทั้งเจมส์วอร์ดพาวโมฮัมเหม็ดเอลยูนูซี่และอามาโดโบยาได้ยังมั่นใจนะครับเกมนี้ทัพนักบุญนะครับเปิดลังเฉือนคว้าชัยได้อย่างแน่นอนและผลสกอร์ที่อาจจะฟันธงในคืนนี้นะครับเซาแธมป์ตันชนะคริสตัล พาเลซด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งฟันธงครับผมและเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดหน่อยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hot Sport ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ